นี่แหละครับบ้านเฮา บ้านนาทัง สวัสดีเด้อ ตอนนี้ผมอยู่บ้านนาทัง บ้านนาทัง เมืองสองคอน สะหวันนะเขตเนาะ ประเทศลาว นี่แหละครับ หมู่บ้าน เฮือนซานของชาวบ้าน หลังบ่หรูบ่หราปานใดเด้ นี่บักม่วง บักหุ่งก็มี ตามฤดูกาลเนาะ เขาปลูกกงปลูกกล้วย ปลูกบักกล้วย ปลูกบักหุ่ง เลี้ยงกอกเลี้ยงไก่ เลี้ยงกงเลี้ยงเป็ดไป นี่วิถีเฮือนซานของชาวบ้านอยู่หม่องนี้เนาะ ทางนี้ก็เป็นลาวใต้เด้ เป็นลาวใต้ ช่วงนี้ก็หนุ่มๆ สาวๆ ก็บ่ทันได้อยู่บ้านดอกครับ อยู่กรุงเทพฯ อยู่เมืองไทยพุ้น เฮ็ดงานอยู่พุ้น ส่วนใหญ่เนาะ ซานก็แบบ ถนนก็ทันได้ดีแล้ว ก็เป็นถนนแดงดินแดงไปละ เพราะว่ามันก็ทันได้พัฒนาหลายปานใด ล่าสุดเนาะ หมู่บ้านนี้ก็ ผมก็เปิดใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ประมาณ 1 อาทิตย์ก่อน เริ่มได้ใช้เนาะ แต่ก่อนแต่เก่าก็ลำบากเนาะ บ่มีนงมีเน็ต สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่ค่อยมี ก็ถือว่าปรับสภาพได้ดีขึ้นเนาะ หลังจากเก่าจากก่อน อันนี้ก็คือบ้านนาทังเนาะ เมืองสองคอน ครับผม ครับ สบายอยู่ <laughs> มามื้อวานครับ มาว่างๆ เดี๋ยวมื้ออื่นก็กลับแหละ มาธุระคราวหนึ่ง มารับไอ้คูณนี่แหละ มารับ มารักษา แล้วก็สิกลับมื้ออื่นแล้ว เฮ็ดงานเนาะ
ใช่แล้ว
ครับ อันนี้ก็ ครับ อันนี้ก็โรงเรียนเนาะ โรงเรียน ໂຮງຮຽນຂອງໝູ່ບ້ານ ທາງພຸ້ນ ຕົງໄປກໍເປັນໂຮງຮຽນ. ສະນ້ຳ ປ່າເຂົ້າ ໄຮ່ນາ ຊາວບ້ານ ເປັນຕາຢູ່ເນາະ ບ້ານນີ້ ບ້ານນາທັງ. ຝັ່ງຫຼັງທາງພຸ້ນກໍເປັນເຊ ເຊນ້ຳ ຫາປົງຫາປາ ພາຍເຮືອ. ເຊນີ້ກໍໄຫຼອອກໄປທາງພຸ້ນ ທາງໃຕ້ລຸ່ມທາງພຸ້ນ ແລ້ວກໍອອກໄປ ອອກລົງແມ່ນ້ຳໂຂງເນາະ. ໄປທາງນີ້ ໄປທາງນີ້. ອັນນີ້ໂຮງຮຽນເນາະ ຂ້າງຫຼັງເນາະ. ບ້ານເກົ່າເນາະ ບ້ານສະໄຕເກົ່າໆເລີຍ ຍັງເປັນອັນໃບໄມ້ຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໃບຫຍັງເກາະ? ຮະ? ອໍ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຜາແຖບເນາະ ເຂົາເຮັດຜາແຖບ ຜາໃບຕອງເຂົາວ່າ. ບ້ານນີ້ໜ້າຈະເກົ່າໆເລີຍ ຍຸກເກົ່າໆເລີຍນີ້. ຊານ ຊານກະກວ້າງໆເດ້. ຊາວບ້ານກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຊົາຢູ່ນີ້ດອກ. ສ່ວນຫຼາຍກະເຊົາ ຊິໄປເພິ່ງພິງອາໄສທາງໄທເນາະ ເພາະວ່າເງິນ ຫຼືວ່າການໃຊ້ຈ່າຍຊີວິດມັນຊິສະດວກຂຶ້ນ ຖ້າໄປທາງພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ທາງນີ້ກໍລຳບາກແດ່ ເປັນໜຸ່ມເປັນສາວ ຖ້າບໍ່ອອກເຮືອນອອກໄປທາງພຸ້ນກໍ ທາງນີ້ກໍຊິລຳບາກ ຫາຢູ່ຫາການເງິນນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າໄປພຸ້ນມັນກໍໄດ້ເງິນເນາະ. ເບິ່ງນີ້ ຕົ້ນບັກພ້າວໃຫຍ່ໆເດ້ ສູງໆ. ສວນຜັກ ສວນຫຍ້າປູກໄວ້ເນາະ ມີນ້ຳກໍຫົດ ບໍ່ມີນ້ຳກໍລາງເທື່ອກໍປ່ອຍຖິ້ມ. ນີ້ ປູກກ້ວຍ ປູກໄຜ່ໄວ້ຢູ່ໄວ້ກິນ. ເຮັດອີ່ຫຍັງຕາ? ຮະປຸ ເຮັດອີ່ຫຍັງນີ້? ເຮັດຜາບໍ? ໂອ້ຍ ຜາເດ້ນີ້.
ປືນອັນນັ້ນນະ.
ເອີ ປືນອີ່ຫຍັງ?
ປືນໃຫ້ຫົວໜ້າທ່ານໝໍເພິ່ນ. ຖ່າຍປືນ
ຖ່າຍປືນ.
ບໍ່ມາແນວໃດເນາະ. ເບິ່ງໜ້າຕີແລ້ວເວີຍລະ. ເອີ
ເຮັດອີ່ຫຍັງ? ຖ່າຍປືນ.
ເອີ ພັກປືນໃຫ້ເຂົາ.
ເຮັດ ເອົາໄວ້ເຮັດໜູຍິງ ໜູຍິງນີ້ບໍ່?
ວ່າຍິງຫົວໝູພຸ້ນແລ້ວ.
ໂອ້
ເຂົາຍິງໝູໄດ້ຄູ່ມື້. ໝູປ່ານັ້ນ.
ບໍ່?
ເອີ ບໍ່ແມ່ນຊິອຶດໝູໄດ້ແຖວນີ້.
ງາມແທ້ ເຮັດງາມແທ້.
ຂ້ອຍເຮັດ ຂ້ອຍຖາມເຂົາວ່າ ມັກແບບມັດທະແຍນບໍ່ຖ່າຍ ຫຼືວ່າແອມເດີບໍ່ ຂ້ອຍເຮັດໄດ້ນະ. ລູກເກົ້າບໍ່ຊັ້ນ. ຂ້ອຍເຮັດໄດ້ໄດ໋.
ເຮັດໄດ້ໝົດ.
ເອີ ຫາກວ່າປືນຫັ້ນຂ້ອຍເຮັດບໍ່ເປັນ. ເຮັດໄດ້ແຕ່ພັກ.
ເອີ ລຸງ
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ດຽວນີ້ກໍໄດ້. ໄປ ໄປ ເຂົ້ານັ່ງ ເຂົ້ານັ່ງຮົ່ມ
ໄປຮົ່ມ.
ໄປຮົ່ມ
ພໍ່ ໜູຈະຖ່າຍມາ
ມາ.
ทำให้ลูกแข็งแรงนะ อ่ะ หนูก็มียาด้วยอ่ะ แม่ก็มียานะ แม่ก็
ไง ยาพิเศษ ยาพิเศษเหรอ
นี่ไง ยาวิเศษ ปู่ทำยาวิเศษขนมมา แล้วก็ใส่น้ำ กรอกน้ำด้วย แล้วก็กวน กวน กวนใส่
ทำไงอีก กินได้ยัง
กินได้
โอเค
กวนใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำด้วย แล้วก็ผสม แล้วก็ผสมอีก แล้วก็ผสมอีก มันจะละลายเลยน้ำ เป็นน้ำ แล้วก็มันเป็นน้ำ แล้วก็เขย่า เขย่า
นี่เด้อครับ
โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
หลบ หลบ
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
เออ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อสีแดงอะแม่ ผีเสื้อสีแดง แบบนี้คือนะ หนูจะกินลองดูนะ
ນີ້ ບ້ານເກົ່າໆ ສະໄໝແຕ່ກີ້ເນາະ ນີ້ ແລ້ວກໍຈອດເຮືອນີ້ ຈອດເຮືອໄວ້ແຕ່ລ່າງແຕ່ລຸ່ມ. ນີ້ ຢູ່ນີ້ກໍທີວີກໍມີເນາະ ແຕ່ເປັນໃສ່ດາວທຽມສົ່ງຈາກໄທເນາະ.
นี่ อันนี้ทางนี้ก็เป็นไอ้เซ อันนี้ก็เป็นเซเนาะ เบิ่งดู เซน้ำ น้ำไหลจากทางพุ้นเด้อ ลงไป นี่เซ อันนี้ก็คือเซ โอ้ ฮ่มไม้ ฮ่มไม้ใหญ่เนาะ เบิ่ง อากาศเย็นๆ เนาะ ดู เซ โอ้ ลมเย็นพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ดังวือๆ เลย โบ เซ มีเฮือพุ้น ตอนนี้น้ำ หว่างหนึ่งนั่น 2-3 เดือนกะ 2-3 เดือนกะน้ำกะล้น กะขึ้นหลายเนาะ ท่วมกกไม้ล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ตอนนี้กะหน้าหนาว อากาศหนาวมันกะเริ่มลดลงแล้ว เห็นบ่ ลดลง มันเป็นทรายเด้อพี่น้อง ดินนี่มันเป็นสันทราย สิบ่ค่อยมีหินปานใด มันกะหลังบ้านนาทังนี่ก็สิเป็นทรายส่วนใหญ่ เบิ่ง
โอ้ มีเรือด้วย
มีเรือด้วยลูก
มีเรือด้วย
ต้นไม้ใหญ่ กกอิหยังบ่จักนี่ กกใหญ่อีหลี สูงครับ หลายเมตรเลยนี่ 10 เมตรแล้วมั้ง
อร่อยนะ
10 กว่าเมตรพุ้น ตึกหกเจ็ดชั้นเลยนี่ ไป นี่เขาปลูกนี่ อันนี้ปลูกอิหยัง
อันนี้ก่อน
ต้นอิหยัง
น้ำทะเล
ต้นอิหยังนี่
สวนหมากแก้ว
ต้นอิหยัง บ่จักเด้อพี่น้อง เบิ่งดู มีดอกแล้วก็มีลูก ลูกหนามๆ ลูกอิหยัง บ่ฮู้จัก ไป ไปลูกไป มานี่เร็ว นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านของนาทัง บ้านนาทัง เมืองสองคอน สะหวันนะเขต สปป ลาว นี่ ตารางเขาก็สิเลื่อย เฮ็ดไม้แป้น เฮ็ดแป้นไว้เนาะ เก็บไว้ในนี้ละ โอ้ ห้องน้ำก็งามเลย ห้องน้ำสไตล์โมเดิร์นเด้ เฮ็ดนั่นสไตล์โมเดิร์น ລົດໄຖລົດຫຍັງກໍມີ. ດິນກໍເປັນດິນຊາຍເນາະ ດິນຊາຍ. ນີ້ກໍທາງລົງເຊໄປ. ຄົນບໍ່ຢູ່ບ້ານກໍຈອດຖິ້ມໄວ້ນີ້ແຫຼະ. ຈອດລົດໄວ້ເທິງເຮືອນ ບໍ່ມີຄົນຢູ່. ຕູ້ໃຫຍ່.